เราก็จะมาทำศิลปะกันเลยค่ะ อุปกรณ์ของเราเนี่ยมีเป็นขวดสเปรย์ไว้ฉีดน้ำเปล่านะคะ สีเทียนค่ะ ถ้าไม่มีสีเทียนสามารถใช้อย่างอื่นทดแทนได้ค่ะ อย่างเช่นเทียนไข วาสลีนลิปมันที่ สามารถกันน้ำได้นะคะ ใช้ทดแทนกันได้นะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ เป็นกระดาษสีรุ้งค่ะ คุณสมบัติของมันเนี่ยก็คือ สีมันจะตกค่ะเวลาโดนน้ำ เด็กๆพร้อมไหม อยากทำอยากทำศิลปะกันหรือยัง มาอ่ะต่อไปหยิบกระดาษ เอ สี่ คนละแผ่นเลยค่ะ หยิบให้น้องด้วย เอ สี่ ค่ะ กระดาษ เอ สี่ นะคะ อ่าได้แล้ว คิดไว้หรือยังอยากวาดรูปอะไร
แต่ยังไม่ได้วาด
อ่า
ยังไม่รู้ว่าจะวาด
ครั้งนี้เราจะใช้สีเทียนสีขาววาดรูปลงไปนะคะ อ่า แจกคนละแท่ง อ่าด้วย พี่ก็จะทำให้ดูด้วยนะคะ อ่าวาดรูปเลยวาดรูปที่ตัวเองอยากวาดลงในกระดาษเลยค่ะ แล้วต่อไปจะทำอะไรเนี่ยเราจะมาดูกันนะคะ อ่าวาดเลย เนี่ยค่ะพี่ก็จะวาดให้ดูค่ะ วาดเป็นตัวอย่าง อยากวาดอะไรก็วาดเลยนะ มองเห็นไหมเอ่ย อ่า นี่วาดเยอะๆเลยนะคะ วาดให้เต็มหน้ากระดาษเลยค่ะ ไหนวันนี้วาดอะไรวาดอะไรครับอ้าวตอบฟิล่า น้องซิมวาดอะไร อ่าวาดอะไรน้องซิมวาดอะไรคะ อ่าตั้งใจวาดตั้งใจวาด ไหน เสร็จหรือยัง เสร็จหรือยัง อืมทำอะไรต่อ รู้ไหมรู้ไหมอยากรู้ก็รีบตั้งใจวาดให้เสร็จ แล้วจะมาดูกันว่าจะทำอะไรต่อ หรือยังคะ คะ
เสร็จแล้วก็ยา
อ่าเสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้ว
ต่อไปเอาฟังนะ พี่หยกจะให้ทำอะไร ให้หยิบกระดาษสี ไปแปะให้ทั่วภาพเลยค่ะ นี่ เอาสีอะไรก็ได้ตามใจชอบเลยแล้วแต่เรา อ่ามาแปะให้ทั่วภาพเลยเนี่ยเห็นไหมมันจะมีบางๆอยู่ห้ามทำเลอะเทอะนะคะ ห้ามทำสีมันผสมกันนะ นี่แปะให้เต็มภาพเลย
ได้สีหนึ่ง
เอาฟิวไปแปะไปแปะภาพ เอาสีไหนก็ได้เลยเนี่ย เนี่ยที่พี่หยกตัดไว้ให้เอาสีไหนก็ได้เลย แปะให้เต็มกระดาษนะ
เอาเป็ดหน้าไหม
ฟิวพูดไม่พอ อ่าแปะให้เต็มกระดาษเลยอยากได้สีไหนแปะได้เลยค่ะเดี๋ยวพี่หยกแปะให้ดูเป็นตัวอย่าง เอาให้ทั่วกระดาษเลยนะ
สีเขียว
นี่นะ แปะให้เต็มกระดาษเลยห้ามให้เหลือที่ไว้นะ เห็นไหมหยกแปะเสร็จแล้วไหนเสร็จหรือยัง โอ้โหเหลืออีกเยอะเลย นี่เห็นไหมเป็นอย่างนี้แล้ว ไหนดูสิ โอ้โหยังไม่ เต็มกระดาษเลยเอาให้เต็มกระดาษเลยนะ
เมื่อกี้ก็เต็มแล้วแต่ลมพัดไง
อ่าตั้งใจทำนะคะอ้าว เสร็จแล้วใช่ไหมฟิโอ้ดูนะต่อไปจะพาทำอะไรดูนะคะ นี่เราจะฉีดน้ำลงไปที่กระดาษแล้วรอดูรอดูปฏิกิริยาของมันนะว่ามันจะเป็นยังไง ชุ่มเลยอ่าทีนี้ปล่อยไว้มันแห้งนะคะอ่ะฟิวลองทำดูสิ เอาโอ้ฉีดเบาๆฉีดเบาๆฉีดเบาๆ อ่าตัวยังน้ำพิมพ์เบาๆเด้อเด้อ อ่าส่งต่อให้คนอื่น นี่เสร็จแล้วทุกคนทีนี้อ่ะรอให้มันแห้งแล้วเราจะมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง นี่นะคะน้ำก็จะเริ่มซึมแล้วสีก็จะเริ่มซึมออกมานะคะ ต่อไปเนี่ยเราต้องทำให้กระดาษแห้งค่ะโดยการนำกระดาษไปตากแดดนะคะแต่วันนี้ฝนตกค่ะไม่มีแดดให้ตาก เราจึงจะใช้ไดร์เป่าผมเป่าให้แห้งแทนการตากแดดค่ะ ค่อยๆเป่าเบาๆนะคะเป่าไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะแห้งเลยค่ะถ้าเราใช้ไดร์เป่านะคะกระดาษก็อาจจะมีการหลุดออกบ้างก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าสีเนี่ย แห้งแล้วเนี่ยให้เราลอกกระดาษสีออกให้หมดเลยค่ะ อันนี้คืออันที่ลอกออกหมดแล้วนะคะก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ไหนเห็นรูปปลาที่ทำไว้ไหมคะไหนน้องพิมพ์วาดอะไรคะนี่เป็นปลา
ปลาปักเป้า
ปลาปักเป้า
ปลาหมึกปลา ปลา เอ่อสาหร่ายทะเลปลาหมีลูกสาหร่ายทะเลปลากระเบน
สวยไหมคะชอบผลงานของตัวเองไหม แล้วเด็กๆรู้ไหมว่าทำไมถึงออกมาเป็นรูปอย่างนี้ได้เพราะว่าเราใช้สีอะไรนะ
สีน้ำแล้วก็
ไม่ใช่ไม่ใช่สีน้ำหรอ
สีเทียนสีเทียน
สีเทียน แล้วก็ใช้กระดาษสีลงไปใช่ไหมคะ พอเราแปะกระดาษลงไปแล้วฉีดน้ำเข้าไปเนี่ยทำให้สีเนี่ยทำการซึมเข้าไปในกระดาษ เอ สี่ ทำให้เกิดเป็นสีขึ้นมาใช่ไหมคะแล้วตรงที่ไม่ซึมและทำให้เกิดรูปได้เนี่ยเพราะว่าสีเทียนเนี่ยมีคุณสมบัติกันน้ำก็เลยทำให้เกิดเป็นรูปขึ้นมาค่ะ เก่งจังเลยปรบมือให้ตัวเองหน่อย